สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดียามเช้าเนาะค่ะพี่น้อง เช้านี้กะคือว่าล่ะค่ะ อยู่กับสวนผักเนาะค่ะ ตัดดอกกะหล่ำค่ะ มื้อนี้ออกหลายหลายพี่น้อง
ไปเลยมัน
มีแต่ดอกใหญ่ๆค่ะ ได้ครบรอบมื้อตัดละค่ะนี่
ครับ สวัสดีครับ มาตัดดอกกะหล่ำนำกันพี่น้อง
ผักส่งลูกค้าเนาะค่ะ ตามออเดอร์เลยค่ะพี่น้อง
ดอกใหญ่ๆ
แล้วก็สิไปแล่นขายนำแหละ เพราะว่ามื้อนี้ออกหลายแฮง
ผักนี่ไปกรุงเทพฯ พุ้นเด้อนี่ <laughs> พี่น้องไปไกล
มื้อนี้สิไปลาดกระบัง
ไปต่างจังหวัดพี่น้อง
มื้อนี้ไปลาดกระบังค่ะ
ดอกงามๆ ขาวๆ เลย ได้กระซ่าหนึ่งแล้วพุ้น
เฮ็ดหลายอย่าง พุ้นกระซ่าหนึ่งค่ะพี่น้อง อยู่ทางพุ้น
ตัวนี้ก็สิได้กระซ่าหนึ่งเลย
นี่ก็ตัดไปเกือบหมดแล้วค่ะนี่
อันนี้อยู่นี่ เหลือข้างล่าง
เหลือแต่เฮ็ดแปลงใหม่ ตัวนี้ตัดหนานใหม่แล้วเนาะค่ะนี่ เริ่มหนานเก่าก็เริ่มตัดเกือบหมดแล้ว แล้วก็ตัวนี้เริ่มลงเจาะหนานใหม่แล้วค่ะ เพราะว่าหนานใหม่นี่เพิ่งออกเนาะค่ะ ออกทีหลัง ปลูกคนละรุ่นค่ะ ข้างล่างก็สิเลือกได้แหน่จักหน่อยอยู่ค่ะ
เอางาม
หนึ่ง งามค่ะพี่น้อง สวยๆ เลย ตัวนั้นติดอีหยังดำ
ๆ หนอน หนอนขึ้นมาแทะ บ่ ปลอดสารพิษ หนอนนี่มีทุกซีก เอาไปขายลูกค้าว่าหนอนหลายเนาะ กับปลอดสารพิษเนาะ บ่ได้ฉีดยา
กะหล่ำปีกำลังเริ่มห่อค่ะพี่น้อง ยังบ่ทัน
อันนี้ กำลังห่อ
มันแน่นดีไหมคะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งใกล้ๆ พี่น้องกำลังหัวใหญ่กำลังงามๆ ค่ะ
กำลังห่อ
กำลังห่อ แข็งอยู่เด้เนาะ
แข็ง แข็ง สิแน่นอยู่
แฮงแน่นแฮงหนักเด้อพี่น้อง แต่เสียแต่หว่านเบี้ยได้น้อยค่ะ ก็เลยได้ลงน้อย
เม็ดมันน้อยนำเนี่ย ลองมึง
เม็ดมันน้อย ลองเฮ็ดเบิ่ง
เยอะ
เออ เออ มันแบนอยู่เนาะ
แม่น เดี๋ยวมันใหญ่กว่านี้อีก
นี่พี่น้อง ออกหลายค่ะพี่น้องออกหลายมื้อนี้ ผักออกเยอะมากเลย นี่ก็สิเป็นผักกาดขาวค่ะพี่น้องเหลือหน่อยละค่ะ เหลือน้อยแล้ว
หมดแล้วเกือบหมดแล้ว
เกือบหมดละ ผักกาดขาวปี
อุ้ยงามเลยพี่น้อง งามมาก
นอนหลีอยู่ดีดีๆเอาใส่ถุงไว้ก็เวลานั้นมันก็ดูดออกมา นี่ สวยๆงามๆค่ะพี่น้อง บ่าวสวิตตัดกล้องไว้เต็มอยู่ มันก็สิเฮ็ดผักบุ้งค่ะผักบุ้งก็งามงาม
โอ้ยพี่น้องผักบุ้ง งามอวบคัก
กำละ5 บาทเด้นี่
กำ 5 บาทวะยาวพี่น้องมึง นี่สิลกนะนี่ให้หมดครับ
ยกมัดก็ลงใหม่
สูงแห้งพี่น้อง
นี่
ระยะวัดแล้ว เพียงหัวเข่า ผักบุ้ง ลกสดๆเลยพี่น้อง ผัดนี่หวานคักเลย มื้อนี้ก็อยู่กับแป้งผักก่อนพี่น้อง
จักหน่อยจังสิได้อวยหาเขียด
รับออเดอร์
ว่าสิ
เช้า
อวยไปอยู่ดอกจักข่าว
ก็ยังหลายเติบอยู่พี่น้องผัก เหลือเยอะ บักทั่วกับบ่ทันได้เฮ็ดข้างอยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิเป็น
นี่ก็บอกทัวนาง
อันนี้แหละ
ทัวนางตัวนั้น
อ๋อต้นนี้บักทั่วนั่งบ่
เออหุ่นทั้งหุ่นจังขางก็ขางมันงาม
อ๋อ ต้นนี้ก็หอม หอมเพิ่นก็สิ ลงหัวแล้วเนาะเพิ่นเป็นดอกแล้ว ลกบ่ขึ้นเด้อพี่น้องต้องใส่เสียมงัดเพราะว่าหากเพิ่นหลาย พามึงบรรยากาศ อ้อมสวนคือเก่าล่ะพี่น้อง อู้ยบักม่วงอย่าพี่น้องติดคักเลย ดกๆพี่น้องแต่ว่าสิติดบ่ดกแห้ง สีดโฟที่ไป2เทื่อเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามึงว่าสิได้ผลบ่ แต่ว่าก็ใส่โฟที่มา2 ปีแล้วพี่น้อง แต่ก็ได้ผลดีอยู่ มักนาวก็สีดคือกันพี่น้อง สีดมา2 ปี แต่ตอนนี้ก็หน่วยดกกำลังติดดอกใหม่ ดอกมันกำลังติดเนาะ ปลูกไว้5 ต้น กินแหน่ขายแหน่ กระท้อนฝ้ายก็มีกำลังออกดอก เฮ็ดไปจั่งซี้แหละพี่น้อง หลังจากเกี่ยวข้าวแล้วก็อยู่กับสวนเป็นส่วนมาก บ่ค่อยได้ไปไส
พี่น้องวันนี้ก็ได้เวลาลงทงแล้วค่ะบัดนี้ หาเขียดเช่นเคยเนาะค่ะนี่ทำภารกิจอยู่เฮือนแล้วแล้วมื้อนี้ก็สิสวยแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเพราะว่าผักหลาย
สวยกว่าหมู่บ้าน
สวยกว่าหมู่บ้านอยู่เบิ่งสิหมานบ่ค่ะลุ้นไปพร้อมๆกันเลยค่ะเขาเคลียร์ก่อนแล้วนี่มึงนี่เอ๊ะ
เขียดจิกเขียดเนาะ นี่
ตัวแรก
นี่
มาแล้วพี่น้องตัวแรก
นี่มันเป็นเขียดจิกเด้อเขียดแท้ๆเลยว่ะดิ
<laughs> ตัวแรกแหกหมานค่ะ
ยังไงมัน
ได้แล้วตัวสอง
เฮ้ย ตัวสองนะ
ตัวหน่อยๆนึงเลย
หน่อยก็เอา ให้แต่ได้แต้มพี่น้อง
<laughs> แต้มที่สองมาแล้ว
อย่าให้พ่อเขียนขาขึ้นเมื่อวานเด้อ เมื่อวานเขียนขาเขาไงสองตัว
<laughs> พอขี้ข้างขาก
เกือบคูบ
แต่ยังพอกบอยู่ดอกเว้ย
หมู คือสิมาอีกแล้วพี่น้องแต้มได้นี่แต้ม3บ่
สาม
ไป โอ้ย
ตัวงามตัวใหญ่
ใหญ่เลยพี่น้องตัวนี้
สวยๆอยู่ข้างทางเด้อพี่น้องกลางทางดำเสียงอาจจะรบกวนแน่เด้อค่ะ
แก้ว แก้วพี่น้องแก้ว มา รอบ แดดเปียงๆ
<laughs> รอบแดดเปียก
<laughs> หาเขียดคือเก่าเลยพี่น้องมื้อนี้
แม่นบ่
เพราะดินมันแตก
ว่าแต่หางไงกบ <laughs> สิดวงดีคือหมู่บ้านบ่ <laughs> ฮ้อนคักพี่น้องฮ้อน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 แฮงน้ำมือแต่ฮ้อนไปหน้า
มื้อนี้
เอ้ย
มื้อนี้ลมแดดเข้านาเลย
เป็นตาบ่สิได้พอปนบ่น้อ พี่น้องบ่าวสุวิทย์เอาแล้ว ได้อีกแล้วค่ะหนึ่งโต้หนึ่งแต้ม
แต้ม
<laughs> มื้อนี้ไล่แต้มนะแต้มที่สี่
<laughs>
ไอ้ได้อีกแล้วนะ บ่าวสุวิทย์มาอีกแล้วโอ้ย <laughs> สาวคณิกาหมื่น <laughs> ไอ้ ตัวใหญ่บ่ โอ้มาอีกแล้วพี่น้อง
นี่
ตัวงามๆเลยค่ะ เอาอีกแล้วนะ
อีกแล้วนี่
เฮ้ยนี่มารัวๆพี่น้องเห็นอีกแล้ว
หานเด้อพวกนี้
มาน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 ค่ะ มานถามกาแสงแดด
แดดคักเลย
ร้อนมากเลย บ่เป็นตามีแล้วมีดีเนาะมันมีเหิบนำเนี่ยเนาะ
แม่น ดินมันแตกเหิบอยู่
เอ้า บ่าวสุวิทย์พออีกแล้วพี่น้อง อยู่บ่
อยู่
นี่ได้อีกแล้ว
ตัวบัก
มานมานค่ะ
นี่ <laughs> คูบอกยากแค่ครับพี่น้อง
โอ้ย
โอ้ยอย่าสาสารอาหาร
หลุนว่าสั่น
นี่ยังอีกล่ะ มองเก้าอีกแล้ว เขามองอีกแล้ว เอา เขามองนี่ม่านๆเลยเขาอะ <laughs> โอ้ย
ตัวเหลืองอุยหุยอยู่
ไงเลยพี่น้อง เขียดยังหมักแต่หมองเก่า
หมูบอยู่ค่ะนี่นี่ นี่ หมูบอยู่หมูบอยู่ ตกจอบจอบค่อยๆย่านเต้นไปไกล ได้บ่ หายซะน้อ เห็นบ่ล่ะ
บ่
เอ้าหายสับ หายสับหายจ่อยพี่น้อง โอ้ย
ตัวบางไง
เราสุวิทย์เคลียร์ไปเรื่อยๆค่ะตอนนี้ แดดแห้งอีหลีมื้อนี้พี่น้องบ่มีบดเลยบ่มีพักบ่มีผ่อนเลย
มีฮอดนี่
เริ่มสิลาลอยละ ฮ้อนหลาย มาสวยโพด โอ้ เรียบร้อย <laughs> คันอยู่ไกล คันอยู่ไกลอันนี้ก็จั่งซี้แหละพี่น้อง โอ้ย อยู่ไกลคูไกลพัง บ่มีสิได้ดอก คันได้เต้นแล้วก็ไปโลดล่ะ
ฮะ ไอ้ โอ้ย จับเขียดก็บ่อยู่
หลุดมือจ้อย
โอ้ย หาย
เรียบร้อยเลยบัดนี้
ไอ้ บ่แม่นตั๋วบ่
บ่ได้ตั๋ว แต่เขียดตัวหนึ่งมันอยู่นี่
นี่
บัดนี้ตัวหนึ่งจับได้แล้ว มันหลุดมือ
เห็นยัง
เห็นแล้วนี่
เฮ้ย โอ้ย ไอ้อีกตัวหนึ่งบ่
ตัวหนึ่งบ่ทันฮู้
หาต่อไป
ไหน หมานบ่ จักโต
สอง
เออ หมานหมาน นี่ หมานแบบหอนๆ เนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ย แดดคักค่ะ <laughs> ลอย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 
ว่านคือดีๆ แค่เนี้ยอยู่
โอ้ย ลมบ่อยๆ มามีแฮงดิ
ไหนมึง
พอปนเฮียง โอ้ พอปนละตัวนั้น
ปนละพี่น้อง
โอ้ หาไปหามาพอได้ปนละค่ะ ไป เปิดอีกเบิ่งแค่ข้าว
จะได้ เฮ้ย เฮ้ย โตเพิ่นเนาะ โตบ่ค่อยตรงปานใดพี่น้องมื้อนี้
บ่ทันตรงดี บ่ทันใหญ่
เฮ้ย ฮะ อยู่นี่แหละ ฮึบ ฮึบ <laughs> นี่ นี่ ได้แล้วพี่น้อง
สั่นก็ขออภัยเด้อ
เออ
ถือกล่องไล่เขียด
เฮ้ย
พอปนแล้ว
ถือไปนำไรไปนำเลยพี่น้อง เคลียร์มือหนึ่ง ถือกล่องมือหนึ่ง
ปนใหญ่เลยแล้วนี่ มาแล้ว
เอา ได้อีกแล้วพี่น้อง โอ้ย
เลขอีกแล้ว
มื้อนี้คือได้แต่ลูกมันบัดนี้
เอ้ย
ว่าแต่เขียดตะปาด
เย้ โม่อยู่
ได้บ่
ได้
โอ้น่ะ
เห็นบ่
เห็น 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 ตัวใหญ่ยังวะตัวนี้
ใหญ่ตัวนี้
เฮ้ย
เอ้ย นี่
นี่
ตัวนี้มันพันได้ใส่โขงอยู่
เออ
พันได้ใส่กระสังอยู่นี่
เห็น ไงไงไง ดู ตัวใหญ่เลยพี่น้อง เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่
เห็นบ่ เออนี่
นี่ อุ้ย
นี่เดี๋ยวสิคุบแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
เอาฮึบ โอ้ใหญ่ใหญ่พี่น้องตัวนี้ใหญ่ ใหญ่คือกัน นี่
ไป หมูบจูคูอยู่ตัวเนี้ยก็บ่เต้นเลยได้คันตัวหมูบนี่
หาในกระโปรงบักเผา
บ่เขาเอาอันเปลือกบักพร้าวมาใส่หน้าเขา
เปลือกบักเผา ไปเขาห้องกันพี่น้อง แดดแดด แดดไร ผักยกผักยก ว่าหาอยู่หน้าลุงใส
หามาพอ พี่น้องมานายมค่ะพี่น้องนี่หมานบ่
ยามานะ
มาพอหญ้าอีบหมานอีกกระปู
มันหยัง
มากับปู่
อุ้ย
อะไรใช่เลย
อุ้ยมีแต่โตแม่ขังเนาะ
แม่นมีแต่แม่ฟังเลย
มีแต่แม่ใหญ่ๆเลยมันเลิกบ่ล่ะเนี่ย
เด็ก
บอกว่ามีแต่สุดแขน
กับปู่ย่ามันต้องถามหรอกหน่อยสุดยอด
ขันแม่ใหญ่เลิกปื้ย
สุดแขนบัก
ก็ไปกัน
นั่นเขาได้แต่เขียดเขาไปหาเขียด
ดัก บักขายัดดินลงไปแล้ว
มันคือบ่เมื่อยเนาะของเดียวสุดจ้า
แต่พ่อปนล่ะ
เมื่อยคือกัน
เออพากันหนีไปเหียนไปเหียน
หอนคือกันเลยนี่
ผักจะได้ยก
ผักยกแกก็ได้ยกแล้วมันหอนเอาโผด
ไปเหียน เอ้ยไปเลยครับไปเหียนเนี่ยแบบนี้
ไปพี่น้องแกสิเคลียร์ต่อจะสิไปปองได้ดอกนี่หอนแห้ง
เกียร์ต่อ
เกียบต่อหรือสิพ่อซ้ำนี้
เค <laughs> ลียร์ต่อจักข้าว
เกียร์ต่อ
<laughs> น้ำห้วยใสใสพี่น้อง ตรงนี้เขาเฮ็ดฝายใหม่ค่ะนี่ โอ้ หาตามเลาะห้วยเลาะหนองเลาะไปเรื่อยๆค่ะ นี่ก็สิเลาะจักข่าวเลยนี่แล้วสาวกรรณิกาหอนแห้งแล้วบ่าวสุวิทย์ยังว่าเอาอีกก่อนน้อยๆว่าซั่น เอ้าสู่เบิ่งบ่าวสุวิทย์สิพ้อบ่ เมื่อถอป้าห่อน หมูไม่จังมาไหม ไป
ขาด
กลับแล้วพี่น้อง ทางมาวงหนึ่งเห็นกระเจี๊ยบหลายอยู่เดี๋ยวแวะเก็บกระเจี๊ยบ
หอนเอาบ่
ไปต้ม แช่น้ำ ต้มแช่เย็นแม่ละเว้ย
ต้มแช่น้ำ
<laughs>
บอกมามันก็แม่นอยู่
ต้มแช่เย็น หวานหวานมีแห้ง
คือแห้งโพดต้มแช่น้ำ
<laughs> เด้เต็มอยู่ แถวบ้านเฮาก็บ่ค่อยมีแล้วเด้
บ่ธรรมศาสตร์เกิดเองนะพี่น้อง
เก็บในฝั่งห้วยค่ะ
เจี๊ยบ
โอ้ย เอาตัดไปเจ้า เอาพอสำใดสำหนึ่งก็พอต้ม
พอต้มพอต้ม
น้ำเข้มๆน้ำเข้มๆแหมออกหวานๆจักหน่อยเปรี้ยวๆจักหน่อยนี่โอ้ย มีแห้ง
หากินยากเด้ ของธรรมศาสตร์เป็นเกิดเอง
โอ้หลาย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 
เกิดเองโดยธรรมชาติ หน้าร้อนจั่งซี้ต่อไปต้ม
ให้
กินเย็นๆออกเปรี้ยวๆแหน่หวานๆแหน่
พอแล้วมั้ง หลายแล้ว เต็มอยู่หุ่นพี่น้องหุ่นน่ะ
บางคนเขาไปตากแดดก็ ตากแห้งบ่ แม่นบ่
บ่ฮู้แล้วบ่เคยเฮ็ด ฮู้แต่ว่าเอาไปต้มกินได้
อ๋อ
พอแล้วส่ำนี้ก็พอแล้วล่ะ
นี่ก็ ไปต้มออกน้ำเพิ่นก็สิออกสีแดงๆแหน่เนาะแม่นบ่
น้ำแดง ให้ชูชิ ค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้แหละเนาะค่ะพอละฮ้อนละ
ฮ้อนแห้งโพดมื้อนี้
ได้ โอ้ปนหนึงอยู่ค่ะปนใหญ่ๆเลยแหละนี่
ปน
สำหรับสาวกรรณิกากับปนใหญ่ๆเลยแหละใส่บักพริกหลายๆค่ะ นี่ได้กระเจี๊ยบน้ำพร้อมพี่น้อง <laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องเพราะว่าช่วงบ่ายบ่าวสุวิทย์ก็ต้องไปพักอีกจักหน่อยก็สิออกแล่นขายผักล่ะค่ะเดี๋ยวสิเอาผักไปส่งเพิ่นละเฮ็ดผักไว้อยู่ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามเนาะค่ะพี่น้องจังไดก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวกรรณิกากับบ่าวสุวิทย์นำแน่เด้อค่ะทางช่องกรรณิกาชาแนลค่ะสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บาย
บาย